วันนี้ก็ขอบารมีพ่อใหญ่เด้อลูกหลาน ขอขึ้นแห่เด้อขอพ่อใหญ่พาลูกหลานแห่งานวันนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี มีแต่ความสุขความเจริญพ่อใหญ่เอ้ยบารมีลมโพลมใสให้ลูกหลานเด้อ สาธุสาธุเด้อ สวัสดีครับ ตื่นเช้ามานะครับกับบรรยากาศหนาวๆนะครับผม ที่บ้านห้วยสามพาดนะครับ อำเภอ ประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม บรรยากาศยามเช้าวันนี้เราจะมีแห่นะครับ เก้าโมง เป็นต้นไปนะครับผม พ่อใหญ่ ก็ หนาวแรงครับเมื่อคืนแต่ว่าตอนเช้ามาก็แดดส่อง สวยงามมากครับบรรยากาศดูครับอ่า นี่นะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับผม วันนี้ก็จะมีหมอลำนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับผม รถหมอลำ มาเทียบท่าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม
ไปเอาคันหาเนาะ
ไปเอาอะ
หาครับหมากผู้เนาะ
นี่นะครับรถเวทีหมอลำ รถสุขา
เหลือแต่การหากับหมากคู่
ก็เป็นงานใหญ่นะครับงานใหญ่ของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเป็นงานแก้บนนะครับ งานแก้บน
ปลาขาวเขามี
นี่นะครับเป็นงานแก้บน ทางเจ้าภาพได้บนบานศาลกล่าวนะครับ ไปทำกิจการที่เมืองนอกนะครับ ประเทศเบลเยียมนะครับผม เปิดร้านอาหารก็ ประสบประสบผลสำเร็จนะครับกลับมาก็ได้มาแก้บนนะครับ บนบานศาลกล่าวไว้ว่า จะ นำช้างมาแห่ให้นะครับผม เจ้าภาพก็ฝันว่าช้าง อยู่ในโพรงถ้ำนะครับ มีแต่ ช้างตัวใหญ่นะครับงายาวๆงาใหญ่ๆครับ พ่อใหญ่นะครับ ก็ได้มาร่วมงานนะครับ ในวันนี้นะครับผม ก็สาธุบุญกับท่านเจ้าภาพนะครับให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับผม หนาวไหมครับ อ่า นั่ง นั่งพิงแดด บรรยากาศเช้าๆนะครับผม อ่า มาทำมา มา มาทำมา ไปเลยพ่อใหญ่ ไปลุยกองอ้อยแล้วครับพ่อใหญ่โอ้ ปั๊บเออ จัดแล้ว หิวหิวหิวนะครับผมจัดเลยพ่อใหญ่ จัดเลยพ่อจัดเลย อาหารช้างตอนเช้าครับผม โอ้โห แวะเที่ยวแวะชิมครับพ่อใหญ่ครับ
บรรยากาศยามเช้านะครับผม เตรียมจะเส้นประกำ เครื่องบินมาอีกละ เครื่องบินมาดุดุ ไปอาบน้ำนะครับผมไปอาบน้ำ
เออไอ้เดี๋ยวล่ะเออ
อายุได้หรอนะ ฮะ
ฮะ
อายุได้หรอนะ
หกสิบหกสิบเลยครับ
หกสิบเลิกป่ะ
มา
โอ้ เลิกตัวไหน
ฮะ
เลิกตัวไหน
เนี่ย
กูตัวไหน
โซเราเราโซตะกลางเฮ้ยครับ
เลิกตัวกลางป่ะโอ้
มงโกโซเนียมง
เลิกตัวน้ำหมา
โอ้สนม
ตัวนี้ที่นั่งมันน่องหล่ะ
อ๋อ
มาจ้างได้หรอนะ
ฮะ
มาจ้างได้แห้งหรอ
<laughs>
สามหมื่นครับ
ผมน้องถ่ายรูปมึงเด้อ
ครับ
ไปเดียวยุ่งจิไปเดียวยุ่ง
อ๋อจิตปเดียวจังบ่
ครับ
โอ้ยเขาเสียเขาว่าสารจังไหนเนาะเอาคนสุรินทร์กับเห็นแหม่ โอ้รู้แล้วกัน
เป็นไงเบิ่งเจ้าเด้อ ยี่สิบปีแล้วผมก็เห็น
ผมก็เห็นอยู่แล้ว
ครับผม
นี่นี่แหละจ้าง
แมนครับแมน
ไปที่เราไปน้ำกัน
แมน
เพราะว่าเบิ่งในคลิปมันเปิดบ้านมันพอลงฟิล์มเนี่ย
FAMILY SRITHAPTHAI นะ
เออแล้วมันอยู่ไทยเห็นบ่
นั่นนะนั่นนั่นรถ
เพราะว่าเพราะว่า ที่ว่าลูกสาวเรา
คืองามแท้มือไหม คืองามแท้มือ มาไทยแล้วในนี่โดนมาซะมาไทยเร็ว
เอ้ยกระท้ายแล้วนี่
เดี๋ยวช่างภาพรู้อันนี้คนเนี่ยนั่นอยู่
พอมีกาแฟห่อนจากแก้วเลยบ่ดอก
อันกาแฟหอนจะรถคนคนมาจ้า
สิมาอาบน้ำ
เดี๋ยวคุณสร้างภาพอยู่คุณเดี๋ยว
อันเซสิอาบน้ำสร้างไปอาบหมองใดครับ
อาบน้ำสร้างเอามือนี้ก็ได้นี่
มันได้บ่ล่ะ
มองเก้าเลยเนาะ
มองเก้านี่แหละจ้าเดี๋ยวอันเอาเก้าอี้ออกก็ได้
ครับ
ให้เอาเก้าอี้ออกเนี่ยสร้างสิอาบน้ำ
ครับ
เอาตากล้องอื่นตากล้องมาถ่ายเหรอ
พูดตากล้องให้เจ้าอย่างกำลังแต่งอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวมันเป็นยังไงไทยเอาเอาใครคลิปวิดีโอก่อนอ่า
อืมอันนี้อันนี้อันนี้
เจ้าภาพมาแล้วครับสวยมากเลยวันนี้โอ้โห
นี่เจ้าภาพคนครับ
แต่งตัวอย่างสวยค่ะ พ่อใหญ่นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
สวยงาม อลังการ
สบายนอนหลับสบาย
<laughs>
อากาศดีมาก
ค่ะ
ว่ามันวันล่ำจะจะเป็นหางเครื่องบ่มื้อนี้
โอ้ยเต้นหนารถแห่เลยนี่เนี่ย
<laughs>
ครับผมสวยสวยสวย
เออแต่งตัวมาเต้นโดยเฉพาะ
อันคือมาอาบน้ำพี่เด้อจ้า
ครับผมครับผม
เพราะว่าไปกินข้าวก่อนจังไดรถแห่เพิ่นก็สิมาแล้ว
มันสิบอกอันนี้คุณบอกเพราะว่าเขาถ่ายรูปเลย มีมองมองอื่นบ่
ว่าไง หมออื่นบ่
เออ เดี๋ยวเด้อหมองนี้ไม่ได้เดี๋ยวถามเขาเจ้าก่อน
สายยางสายยางมีบ่
เออหมอนี้บ่
เออนี่น้องนี่คืออยู่นี่
อันนั้นเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวอันแป๊บนึง
อาบน้ำเสร็จแล้วครับพ่อใหญ่ครับ เดินสง่ามาแต่ไกลครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อคนเจ้าสบัดสมาครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์เด้อแน่พระครูมอเทาพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเสดียงมามะมาจาตุบตับกุณะกุจะกุเตเจ้าเทือน กำลวงปืนเด้อในบารมีคนสารช้างใหญ่เด้อ
มันเสี่ยวมันบ่
อาสาธุเด้อประกำสตะกลางประกำสตะลองประกำสตะเมือลสมสากวนซาเจ้าเด้อบรรพบุรุษคนเลี้ยงช้างเด้อนุกอยดาวนุทวดตู้มาเถอะมาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกับลอยเจียงคุณะคุณจะคุณได้เด้อไงแน่ก็ถือไปกัดไงว่าไงซ้ำไงเลิกงามยามอ้อเจ้าภาพกลัวทางประเทศเบลเยียมเนาะเออเนาะก็เมืองนอกเมืองนาเนาะจิว่าจ้าว่าถ้าเกิดมังไม่สิสุขมีแต่ความสุขความเจริญเนาะกับบุญอนุเคราะห์ เมตตาเจียงสมศรีทัพไทยให้เด้อเนี่ยจูรวมงานมงคลของเราแก้บนแอเจียงจูแห่อ้อนน่ะเปาะ อ่าสมซาตระปลอดภัยเด้อเจ้าปู่เจ้าสารเจ้าบ้านเจ้าเมือง อ่าปู่ขาวเอ้ยรับรู้รับทราบเด้อลูกหลานเซ็นประกำมื้อนี้
โคขาว
บอกกล่าวเล่าแจ้งกับประกำมื้อนี้ให้รับรู้รับทราบ ปู่ขาวรับรู้รับทราบเด้อเอาช้างมาแห่เพ่นพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI มาห่มบุญนำเด้อมื้อนี้ให้ ลมเย็นเป็นสุขเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญ อ่าเด้อลูกเฒ่าเอ้ยเนี่ยนังบุญเลิกงามยามชัยแล้วเนี่ยนอนนังเฮเลยเนี่ยสมชาเก้าโมงเรื่องเนี่ยอ่างวัดลงเลยกับงวัดน้ำโคกเด้อน้องกอนดาวนุทวดตู้มาเถอะมาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกับลอยมามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกับลอยเจียงคุณะคุณจะคุณได้เอ้ยสมสากอนเจ้าเบลบุญตระปลอดภัยโชคดีมีชัย เจริญรุ่งเรื่องที่เจ้าภาพเขาได้ทำกิจการที่ประเทศเบลเยียมประสบผลสำเร็จ ก็บนบานศาลกล่าวเอาช้างมา แห่ให้นะครับก็ทำตามที่สัญญาเนาะพ่อใหญ่วันนี้ก็ขอบารมีพ่อใหญ่เด้อลูกหลาน ขอขึ้นแห่เด้อขอพ่อใหญ่พาลูกหลานแห่งานวันนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี มีแต่ความสุขความเจริญพ่อใหญ่เอ้ยบารมีลมโพลมใจให้ลูกหลานเด้อ สาธุสาธุเด้อ โอ้อยากไปเฮแล้วบ่นั่นยังยังไม่ถึงเวลาพ่อมามามา รถมาล่ำก็มาแล้วเด้อครับมื้อนี้ อ่ะ
ตั้งหานมาล่ำซอยเพิ่น
จ้าแล้วจ้าทื่นเกลมแล้วเกลมทื่นงวดแล้วงวดทื่นเด้อสมสารนุเทาเอ้ยเนี่ยงวดจานครบทลบปันตัว
สวัสดีจ้า
ต้นเสียต้นแม่ดูแลก่อนเจ้าฮะ ว่างานว่าการนี่น่ากอ่อนตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัย
ขอบคุณค่ะที่มี ไปแห่บ่
ขึ้นรถลงเรือขึ้นเรือลงใต้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์ให้เอ้ยเนี่ย
บ่แม่นเพิ่นเห็นรถห่านมาล่ำเพิ่นเลย
อืม พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ให้เด้อสมสาของรักษาครูบาอาจารย์ให้ ลูกก้อนเล่าประกรรมสุดครั้งครับ
ว่าอายคิดฮอด
เอาวะ ได้ครับได้ครับ
คิดฮอดสุบาทยา
ก็ได้
ผ่านตู้โทรศัพท์ตรีตาไปฮอดน้องนางที่บ้านนา
ใช่ ส่วนมากเขาก็แห่อย่างนั้นแหละอ่า
อีกครั้ง
ก็ได้ที่เรา
ฝันไอ
เออเราก็ได้อยู่เออ
ใจเคียงที่คือเก่าอยากไปเฮ็ด
ก่อน ออกก่อนเลยครับนี่คันนี้
อันนี้ออกก่อนกัน
งานเฮ็ดการคิดฮอดแต่เจ้า แก้วตา ถ้าอายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั่ง จองเด้อ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก เจ็ด แปด ห้า แปด สาม บริหารงานโดยคุณหนุ่มวิชิตชัย ร่วมกับขับลูกทุ่งหมอลำอีสานขนาดแท้ศิลปินอีสานพัทยาวันเดอร์ฟูลบาร์พัทยาช่อง ยูทูบ หนุ่มวิชิตชัยชาแนลศิลปินอีสานชาแนลอีสานสตูดิโอภูไทยสตูดิโอทีพีไลฟ์โชว์บริษัทเบอร์ดัตคอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทเอกสาวชัยภูมิจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องเสียงรถแห่ทั่วประเทศ บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์มีเดียจำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดครบวงจร หนงวิชิตชัยแหลมกิติยาพรเดมอนพงษ์พินโยบิวราชสีห์ทีมงานอาจารย์นักดนตรีศิลปินอีสานแบบมวยสามพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆชาวจังหวัดอุดร จากขอนแก่นเมืองหมอแคนแดนอีสาน สืบตำนานความบันเทิงเรื่องภาษาดนตรีกล่อมนักร้องขับนับเวลาเชิญท่านมาร่วมสนุกสุขกับเพลงศิลปินอีสานออนทัวร์มิติใหม่ฝากติด ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราศิลปินอีสานนะครับผ่านช่องทางของเพจ เฟซบุ๊ก รถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์พร้อมกับร้านศิลปินอีสานใหญ่เลย พูดว่าเอ่ยจิตใจจะสั่งปลอบและยังละดองปีนี้พี่ขอทับเพื่อน้องมาแบกหนุนสาธุบุญแม่นกินยังท่านยังพี่ก็วัดเฮ็ดนอเอาทั้งสองบัดเธอเอากันแล้วสิพาไปยามนากระตาหน่อยๆไปยามบ้านอย่าหาเอาให้เจ้าอวยไว้ก่ ยอแขนให้เจ้าทั้งสุขแอนแอนที่ไปนับอายกายถนนนี้หลายสิ่งคนเห็นนั่งเบิ่งต้องอยู่ทางหลังนั่นแม่น้องทางหน้านั่นแม่พี่ชายฟ้าไว้พรให้เกิดทำความสุขใจอนาคตไกลไม่เศร้าไม่เหงาที่ว่า อยากจะมีพ่ออยากทางโน้นบางต่อใจที่กระทั่งว่าแก้มวันวันสองเมามา สร้างน้อยสร้างใหญ่คือไพ่เงินครับ ใจเราเอ๋ยเอาคือใจดีชาติหน้านี้ขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในอาฟ้า ความคิดถึง เธอชาตินี้จะบ่จนวันตายยืนยันตามนั้น เจ้าขอให้อายตั้งใจ รักใหม่ฮักคนอื่นแน่เด้อ ไม่ได้อายบ่เคยลืมรักอายไม้ปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ ความผ่อนคลาย สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นกอยู่ท่าจะถือดอกไม้มาบานสยามคิดว่าครั้งโลกแล้วคุยกันเพื่อรู้ว่าเป็นหลักปักรานักกับเรื่องรู้เรื่องกับบอสาวจะนึกคือพอวันไปหัวใจที่มอบไปนางกุหลาบสีแดงวันวันวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายผมกระต่ายหมายกันก็ยอมชอบวันที่สิลงวันที่สิลงมาต้องทำคนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนา ไม่สุขที่ขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่ คนส่งงานมันต้องมาคนไฟของเธอทางน้อง ส่งเธอ เดินทางน้อง หกฟุตเจ็ดฟุตแปดฟุตโอ้ย ครับขอบคุณครับเก็บมุมกันนะแบบนึงนะ ขอบคุณครับ คอยพระเจ้าคนแต่สองคนพันมาได้ไม่โดดอยากที่ร้อยลาวยอมเสียสาวที่ ใจทั้งที่โยโย่เมีย
ว่ามีเมียแล้วอย่ามัวสายโอกาสแล้วเคยชมแล้วน้ำกันก็ได้หยอดที่ดอกพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจับไหลสิลงบา เกต ตาว่า ถูกแล้วน้องเออ เรามีส่งต่อกับศิลปินสาวประจำทีมงานกันกันครับน้องแพรวกิติยาพรครับ คนบาปที่ฮักได้
สวัสดีพี่น้องอุดรธานีค่ะ ก็สร้างมันแล้วไปแล้วก็บอสนดอกฉันนี่ขอบอกคนปากก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่เพื่อรอก็ไม่สนใจ แต่เหตุใด หัวใจก็พอมีแน่บ่ได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบ่ว่าคันแม่นอายกล้าปาเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องยัง ภาษาฟ้าเมียของอายภาษาฟ้าเมียของอายทั้งหัวใจน้องสิเป็นคนเบิ่งอย่าไปเครื่องผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ไอ้ผู้นี้ผู้นี้พอดีแท้เบาพี่ใจเมื่อใส่ว่าฉันเป็นคนบาปต้องขอทราบบาปกระโตฉันดอกฉันขอบอกมาฟังไกลๆบาปก็มีหัวใจอยู่ในอายน้องนี่มักหลายกว่าชาวบ้าน ไปกันต่อกับมักอายผิดไผบอกค่ะ เดี๋ยวจัดให้คืนนี้ก่อนใหญ่หรือเป็นใครหรือหรือเป็นแฟนใครต้องขออภัยหลายๆเด้อ พอเจอละมันต่ำใจตึงพอเจอละมันต่ำใจตึงอยากดึงแขนอายมาใส่ดึงอายมาใส่ผิดไผมันผิดไผอยู่บ่มักอายมันผิดไผอยู่บ่น้องอายผู้ไม่มานะน้องไหนเป็นแฟนใครหรือเปล่านะน้องไหนเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือเมียเขาเฝ้าคอยอยู่บ้าน รอคำยืนยันอยู่เด้ออาย จะให้ตามคำขอค่ะ
แก้มให้เจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเวินแก้มให้เจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเวินบังเอิญไปพอสตาเจ้าผู้สาวเจ้าอยู่บ้านเก็บทิ้งแดนเจ้าอยู่บ้านเก็บทิ้งแดนแดนแก้มผู้สาวอยู่นอน ใจใจว่ากันเป็นคนต่อกันใจใจว่ากันเป็นคนต่อใจจะเป็นบุญเรื่องเป็นบุญอ่อนผู้นำย้อนกันสู้ขึ้นขึ้นจะเต้าไอ้สลุกมาหอนมาในร่างกายแต่ไอ้สมุนน้ำเก่าบ่แม่นบ่เราเด้ออาบ่แม่นบ่เราเด้ออาบังเอาที่ดาวยัดเจ้าเจ้าที่เด้อย่าบังเอิญแก้มพี่อย่าบังเอิญแก้มพี่
ซื้อเข้าโรงเรียนไปซื้อว่าเดินเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นเขาเอิ้นว่าปี ปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอที่ขาดใจตายย้อนว่ากูนี่ปี กูนี่อีปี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 แน่ไอกูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอที่ขาดใจตายย้อนว่ากูนี่ปี